เอาขึ้น เอาลวดออก
ลวดออกใช่ไหม
เออ เอาลวดนี่ละออก
ผม
ออกมันบ่ได้ดอก น้ำมันก็สิไหลขึ้น
เออ หลายปีแล้วเนาะ
กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแม่ย่างอยู่ไปใส่นี่ เออ เออ เอาออกแม่ตาสายยางนี่ไปต่อ หัก นั่งอยู่ของงานบ่ได้ลก ก็สิการหักไปต่อ
ว่ามันไม่ได้ใช้อะเนาะ
คือตะกอนจับนี่
ถึงจับแล้วมัน บ่แม่นมันไหลช้า ต้องเอาออกครับท่านผู้ชม ก็เอาไปต่อกับสายยางอีกสายยางหนึ่งครับ ไว้รดน้ำกระเทียมครับ ว่ามันไม่ได้ใช้ครับ หลายปีแล้วครับผม มันไม่ได้ใช้ครับ ต้องถอดออก ลองดูครับ ผมเป็นขี้ตะกอนครับ ฝาขี้ตะกอนตันรูครับท่านผู้ชม ทำให้น้ำไหลค่อยครับ ผมจะเอาไม้มาแหย่รูก่อน ข้างในมันมีหินปูนครับ โอ้ มีหอย เดี๋ยวมันก็ ล้างก่อน ขี้ตะกอนจับมัน
มันว่าจะหาสายยางอยู่มาใส่ สายยางน้องก็มีอยู่
ก็มีหอยด้วย หอยมันเข้าทำรังไง ก็หลายปีแล้วครับผมที่ไม่ได้มาแกะดูครับว่าเป็นขี้ตะกอนหอยนงหอยทากเข้าไปข้างในครับท่านผู้ชม เราต้องมาทำความสะอาดครับ แรงแล้วแม่ แรงแล้ว
หน่อย หัวไหม ลง ลงไปของ
ลน
เข้าไปเลย
โอ้ น้อยโพด ลนได้มัน น้อย
ค่อยลนสายยาง
เอานี่แหละ ไป โอเคครับ เราหาไฟแช็กแล้วครับ ไฟแช็กลน หัก มันหักแล้ว โอ้ย เป็นแผลเยอะ โอ้ ร้อน ต้องลนไฟครับ ลนไฟให้ปากมันกว้างเลย แล้วก็เอาขยับ อายัด โอเคครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เอาไฟแช็กครับ ลนท่อครับ ก็ยัดเข้าไปให้มันขยายรูครับ ให้กว้างๆ เรียบร้อยครับ โอ้ แรงจวดจวดเลยครับผม ไป โอเค เรียบร้อย สวยงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะแชนแนลครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็สวีดัส สวัสดีครับ บ๊ายบาย เรียบร้อย